They're on the scent of something positive. Tonight, oh, oh. The attack looks promising. And a long way out, here and rattling. All smiles ahead of kickoff. What sort of impact can she have at this club? We're about to find out live at Wembley Stadium here in London. In goal, John Stones plays with Joao Cancelo in the fullback positions. Kevin De Bruyne plays. Oh, Start here. The players they've got, they have to be challenging for the title come the end of the season, as for sure. Opportunity to level it. <coughs> well, the ball's got in the way. Such a good runner with the ball, and it's a great individual goal. For this is marker for dead. This could be it. It's still alive. <laughs> and there goes the final whistle. The issue is settled in this cousin oh, race. There are going to be some bigger challenges ahead. They deserved their win today. They played well day of a new premier league season both teams will be looking to start quickly you can feel the a football match i'm talking about the emirates stadium going disappointed with that pass now we see that the offside flag has gone up นี่ฮะจะังหวะล้ำหน้าก็ได้อยู่โขเช็คล้ำหน้าอย่างสวยเลยฮะภาคนี้ฮะโอ้โหโโอโ้หโโชิปลูกนี้ฮะฟอร์เดสอ้โหหาช่องยิงกันได้ฮะอ่าฟอร์เดสขึ้นมาใหม่ กอลเล็กขึ้นมาทางซ้ายครับตรงมานี้ส่งมากลางครับแล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับเสาแรกกอลเล็กขึ้นมา,าครับข,ขึ้นมา,าข,ขับซ้า,ายโยนมากลางครับไม่มีใครเข้าบอลน,นะฮะเอาโขจ่ายทะลุลูกมาลูกนี้ครับเอาแล้วครับจังหวะนี้แต่เบาไปนิดนึงครับ

เล่นคนเดียวมันก็ไม่เป็นไรไม่ตัดไม่ตัดระบบขนาดนะ้แต่เขาออกได้แต่ดีแบบนี้นี่พอดีครับเอออย่างเงี้ยมันต้องสีแบบนี้เอาครับผมเดร็กเดร็กครับครับขอต้อนรับนำท่านผู้ชมเข้ามาสู่การแข่งขันศึกพริลิปปินส์กนัดที่สองครับ โอ้โหยิงอย่างเบาโอ้โหเซฟไม่ได้ฮะตรงนี้ยิงไม่ผ่านครับเอายังได้อยู่อีกตรงนี้ครับเรียบร้อยครับอน,นนอนัสตันเคลียร์มา Oh, look so cool. at Arsenal haven't looked too much of a threat unless they can play with a bit more purpose, they're going to struggle here. Arsenal with forward with purpose and control. He'll have a goal here. oh ร้อย Look where he is when he strikes it. That's a great goal. โอ้โหสั่นนะครับ ยิงชนเสาครับต้องหนีแก้งไปก่อนครับโอ้โหเฮ้ย งอด้อนรับท่านผู้ชมเข้ามาสู่เกมการแข่งขันนะครับผมเดลิเกเลยครับดวลครับครับรับหน้าที่บรรยายในค่ำคืนนี้ครับเกมเริ่มขึ้นแล้วครับอัลเจเรียก่อนสุดแมดได้บอลจังหวะนี้เอามเาไปยังไงวะ

It's Oh, yes, a goal. A foul, but no whistle. Instead, advance with Arsenal. And so, 30 minutes <laughs> left for play in this one. It has to be an a goal. Oh, a foul. 1-4. Oh, ประตูปลอบใจครับอย่างน้อยก็ไม่กินไข่ครับผมแต่ยิงโคตรเบาเลยครับต้องแต่ต้องยิงแรงกว่านี้ต้องโจรอีกสักพักอีกสักฤดูกาลหนึ่งครับผมว่าเจอเสียบครับ ยิงเป็นหายครับเป็นไรครับมันก็วอร์มครับเป็นออย่างวร์มโอเคครับสี่นัดเก็บได้หนึ่งแต้มครับก็ถือว่าดีทีเดียวครับแพ้ไป่สามครับเสมอหนึ่งเจอแมนยูนี่ฮะสามนัดนะครับชนะ เสมอหนึ่งครับแล้วก็แพ้ไปสองสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับขอทุกคนนอนหลับฝันดีครับผมผมเดลเลยกครับผมผมจวดครับเจอกันสตรีมต่อไปนะครับผมขอบคุณสหรับการรับชมครับสวัสดีครับ